หลวงพ่อเขียนธรรมรักขิโต วัดสำนักขุนเณร จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเขียนธรรมรักขิโต พระเกจิดังแห่งวัดสำนักขุนเณร ตำบลวังงิ้ว อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร มีความเชี่ยวชาญวิทยาคม เป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วิทยาคมเข้มขลัง แม้กระทั่งหลวงพ่อทบธรรมปัญโญ เทพเจ้าแห่งเทือกเขารัง วัดช้างเผือก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ยังให้ความเคารพนับถือ มีนามเดิมว่าเสถียรจันสา เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ที่บ้านตลิ่งชัน ตำบลชอนไพร อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อเยาว์วัย เป็นเด็กเฉลียวฉลาด อายุ สิบสอง ปี เกิดศรัทธา จึงขออนุญาตจากบิดามารดา เข้าพิธีบรรพชา เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ที่วัดทุ่งเรไร ศึกษาอักขระสมัยกับสมภาร พออ่านออกเขียนได้ และได้เรียนภาษาขอม ควบคู่กับภาษาไทย เนื่องด้วยมีความขยันหมั่นเพียรในการเขียนอ่าน สมภารจึงได้เปลี่ยนชื่อจากเสถียรมาเป็นเขียนนับแต่บัดนั้น อยู่ในสมณเพศจนอายุใกล้จะอุปสมบทจึงสึกออกมาระยะหนึ่ง จนอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดภูเขาดิน ใกล้กับแม่น้ำป่าสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีอาจารย์ประดิษฐ์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สอนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ทองมีเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังอุปสมบทหนึ่งพรรษา บิดามารดารบเร้าให้สึก เพื่อแต่งงานกับหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่บิดามารดาอยากได้มาเป็นสะใภ้ แต่ปฏิเสธ ดังนั้นเพื่อให้พ้นความยุ่งยาก จึงออกเดินทางไปเยี่ยมญาติที่บ้านวังตะกู อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ในเวลานั้นวัดวังตะกูขาดพระภิกษุที่จำพรรษาในปีนั้น กำนันตำบลวังตะกูจึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาณที่นั่น ต่อมาเริ่มศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดเสาธงทองจังหวัดลพบุรี มีพระอาจารย์ทองเป็นผู้สอน อยู่ที่วัดแห่งนี้นานเก้าปี ต่อมาเข้ามาศึกษาต่อที่วัดรังสีกรุงเทพมหานคร มีท่านเจ้าคุณพระธรรมกิตติเป็นเจ้าอาวาส ในสมัยนั้นก่อนกลับมาที่วัดเสาธงทองอีกครั้ง กลับมาจำพรรษาที่วัดเสาธงทองได้เก้าพรรษา กำนันตำบลวังตะกูและชาวบ้านได้นิมนต์ให้มาจำพรรษาที่วัดวังตะกูและอยู่จำพรรษาตั้งแต่นั้นมา จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กำนันเถา ทิพย์ประเสริฐ บ้านสำนักขุนเณร ตอนนั้นท่านยังเป็นกำนันตำบลวังงิ้ว พร้อมด้วยญาติโยม นิมนต์ให้ไปจำพรรษาที่วัดสำนักขุนเณร ซึ่งอยู่ห่างกันกับวัดวังตะกูเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้น หลวงพ่อท่านเดินทางไปมาระหว่างสองวัดนี้มิได้ขาด จนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตัดสินใจจำพรรษาที่วัดสำนักขุนเณรตั้งแต่นั้นมา สมัยหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดวังตะกู กราบนมัสการขออนุญาตท่านหล่อรูปและสร้างเหรียญหลวงพ่อ โดยจัดพิธีพุทธาภิเษกให้ประชาชนบูชา เพื่อหารายได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวังตะกู หลวงพ่อเขียนก็อนุญาต ในพิธีพุทธาภิเษกนั้น ขณะประกอบพิธี ปรากฏสายฝนตกลงมาอย่างหนัก กรรมการรีบเข้าไปนิมนต์ท่านขึ้นกุฏิหลบฝน แต่ท่านกลับบอกว่าถ้าท่านลุกจากที่นี่อีกองค์หนึ่ง พิธีก็เสียหมด ทั้งยังกล่าวต่อไปว่า ฝนมันตกไม่นานหรอกน้อ เพียงห้านาทีเท่านั้นก็หาย เทวดาเขาให้ฤกษ์ดีน้อ ครั้นเวลาครบห้านาที ฝนก็หยุดตกขาดเม็ดทันที สำหรับการเจริญกรรมฐานของหลวงพ่อเขียน ท่านมักจะปฏิบัติในเวลาดึกสงัด ปราศจากเสียงรบกวน ในยามค่ำคืนจะมีแสงไฟสลัวในกุฏิของหลวงพ่อเสมอ และมักจะดับเอาตอนรุ่งสางแล้ว ตามปกติในเวลากลางวัน หลวงพ่อต้องออกมานั่งปัดเป่าความทุกข์ให้แก่ชาวบ้าน ที่พากันหลั่งไหลมานมัสการไม่ขาดสาย ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเป็นประจำ กล่าวสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเขียน ที่ท่านจัดสร้างเอง มีความเข้มขลัง เป็นที่แสวงหาของบรรดาเซียนพระอย่างมาก โดยเฉพาะเซียนจังหวัดพิจิตร ใครมีไว้ในครอบครอง มักจะหวงแหน ปัจจุบันวัตถุมงคลแทบทุกชนิดล้วนแต่หายาก หลวงพ่อเขียนมีโรคประจำตัวอยู่โรคหนึ่ง คือโรคหืด ซึ่งเป็นโรคที่ทรมานท่านเป็นอย่างมาก เมื่อเวลาโรคกำเริบ แต่จะไม่แสดงอาการใดๆออกมา เพราะระงับด้วยขันติธรรม ครั้นเมื่อท่านชราภาพมากขึ้นทุกขณะ ท่านฉันภัตตาหารไม่ค่อยจะได้ ทำให้เรี่ยวแรงหมดไปทุกที คณะกรรมการวัดและศิษยานุศิษย์ จึงได้นำหลวงพ่อไปรักษาที่สถานพยาบาลในตลาดบางมูลนาก แต่เนื่องจากความชราและโรคกำเริบ สุดความสามารถของแพทย์จะรักษาท่านได้ มรณภาพด้วยอาการสงบในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที สิริอายุ หนึ่งร้อยแปด ปี